จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เสียพลังของสายโลเกียไปแล้วนะครับเนื่องจากไอ้หนุ่มบ้านี้นะครับเพราะว่า คลิกครั้งเดียวนะมันจะเป็นการทำเอ่อเป็นการลบล้างพลังไปเลยนะมันจะไม่ใช่แบบเป็นการดื่มนะครับแค่คลิกเนี่ยคลิกเดียวครับผมมันก็เป็นการเหมือนกับลบล้างพลังไปเลยนะครับ ก็เลยสวยไปนะฮะหายไปเลยพลังของสายโลเกียนะครับ สวยโคตรๆนะตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่สายเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งซ้ำๆทั้งนั้นเลย อันนี้ผมรู้นะเป็นของมิสเตอร์ทรีครับผมมิสเตอร์ทรีนะครับโดรุโดรุเนี่ย โอเคครับขอบคุณที่มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์บอกนะครับ โอเค part นี้นะ <laughs> โดริกิเท่าไหร่อีกแล้วครับท่าน มัน bug อีกแล้วครับท่านเอานี่เงานี่หว่าเราเรียกไว้ ไอเนี้ยเซตไงวะ นะสุดท้ายผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเซตยังไงครับไอนี่จะยิงตูปะเนี่ย เออโดนแล้ว เศร้า เฮ้ยมันจะหนักหนาไปแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยกว่าจะฆ่าได้ เซตที่อาวุธเหรอไม่น่าจะได้ โอ้โหดอกเมื่อกี้เลยลืมทุบสปาว โอ้ย ชิบหายลงมาด้วย ทุบก่อน ทลายซะ เดี๋ยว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  ฉันผิดเองที่ลืมทุบสปาวเธออ๋อ โอเค ชะตาขาด สิ่งแล้วก็ทุบบล็อกอย่างสบายใจ นี่บล็อกเงินได้โคตรเยอะ นะครับบล็อกเงินนี้มีมีค่ามหาศาลอ้าวหายไปไหนแล้ว อ้าว มีการ delay ด้วย จุ๊บโอ้ยเจ๊เกือบตกไม่ไม่ต้องขึ้นโอ้โหยังตบโดนอีก นี่แน่ เย้ยไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ระแวงหลังกลัวมีใครมาตบลงทะเลนี่รู้เรื่องเลย คาที่นะครับตายในทะเลนี่แหละ บล็อกเราก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยสิ โอเค ทุบ ทุบคงนี้ก้อนนี้คงก้อนสุดท้ายแล้วแหละ นะครับจะได้หลุดโอ้ย หลุดจากการเสี่ยงภัยอันตราย นี่เอาไปเก็บไอ้กระดูกเอากระดูกยังเอาอยู่นี่เก็บเก็บ เก็บแซะ เอ่อฮาคิเกราะยังจำเป็นอยู่ยังต้องใช้ไอ้เงานี่คงไม่จำเป็นนะ กินซะหน่อย มาเสร็จตรงนี้ได้ปะ เสร็จไม่ได้แฮะ อ้าว นี่ยังไม่ตายอีกเหรอ ตามมาแต่ไร้ประโยชน์ นะมันทำอะไรได้ครับผมเนี่ยตัวเนี้ย โอ้แต่ก็อีกใจนึงก็สงสารมันนะ มันอยู่เฉยๆครับมันแบบยังไงฮะโดนตีโดนโดนรุมระยำมันมันก็ไม่ตอบโต้ครับผม นะเราจะปล่อยให้มันรอดสักวันสองวันแล้วกัน แกรอดตัวไปนะ มาตีบอสดีกว่าครับ รู้สึกว่าผมตีบอสครอบครัวดายไปแล้วนะครับตอนนั้น ตกใจอย่างแรงตีไม่ได้นะครับใช้เอ่อพลัง เอ่อนี่นะครับเอ่อท้าวายุตีได้นะครับกับตอนนั้นใช้พลังเทียนอยู่เอ้ยยังใช้พลังหิมะอยู่นะที่เป็นก้อนน่ะโจมตีได้นะครับกว่าจะตายครับผมเพราะว่าลืมไปเลยว่ามันเป็นสายโลเกียนะครับต้องโจมตีด้วย เอ่อที่ว่ามันติดหินไคโล นะครับก็เลยต้องไปคราฟดาบ มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดาบหายยัง อ๋อนี่ไง ยังอยู่ยังอยู่เอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะรัวเปิดทิ้งไปแล้ว จำผิดสลับกันหรือเปล่าเมื่อกี้ เดี๋ยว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 ไปดูก่อนนะดาบอยู่หรือเปล่า ดาบข้า ครับยังยากลำบากเออมันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่หรอก แต่ขี้เกียจไปคราฟใหม่นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิเพ่ อยู่บอ ไม่อยู่แสดงว่าจำสลับจริงๆด้วย นะครับไม่เป็นไรครับยังอยู่ที่เรือเดี๋ยวค่อยกลับไปเอานี่ดีที่ไม่เอาอยู่ลงทะเล <laughs> อยู่ลงทะเลนี่รู้เรื่อง รู้เรื่องเลย แยกอีกแล้วเนื้อจะแยกทำทำมะเขือดองอะไรเนี่ย เออพลังเหรอ เอาอันนี้มาใช้หน่อยละกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนพลังโจมตีวะ และอันไหนพลังสร้างเกราะอันนี้พลังโจมตีปะ ไปสร้างไกลๆบ้านหน่อย โอเคเอาอันนี้นะฮะ ส่วนตัว X นี่ทิ้งไปเลยนะมันเป็นพลังที่ไร้ประโยชน์ เฮ้ย อะไรเนี่ย Shadow What the fuck ได้มายังไง พลังอะไร มันคือพลังอะไร เฮ้ย ทิ้งไปแล้วได้มาเป็นอันนี้เฉยเลยอะ เอา ทิ้งไม่ได้ด้วยละเออไอเนี่ยทิ้งอ่ะ อันนี้ทิ้งหายเลย โอ้ยปวดหัวเหลือเกินอันนี้พลังอะไรเนี่ย ชาโดเนี่ยเป็นหนามเนี่ย นะครับทิ้งพลังไอ้ก้อนนั้นไปอ่ะไอ้ก้อนบล็อกอ่ะมันกลายเป็นก้อนนี้เฉยเลยฮะ เอาไปเก็บครับดูซิชาโดจะวับมาหาเราเปล่า น่าจะไม่นะ ไม่ทำงานนะครับไร้ประโยชน์สิ้นดี ถาวายุยังไม่จำเป็นนะครับตอนนี้ pickaxe เออจำเป็นก็ได้มาเก็บไว้ก่อน โอเคเราจะไปล่าดันดันดัน dungeon กัน ไม่ใช่สิไปล่าเรือกัน ทางไหนดีทางนี้เดี๋ยว ลืม mark บ้านอีกแล้ว ใช้ Windows แปดอ่า อย่างที่บอกครับว่ารีไปแล้วนะครับดีที่ก๊อป save เอาไว้นะครับก๊อป save จากเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ save จากซิงเกิล นะครับ ไม่งั้นแล้วก็ <laughs> ได้เริ่มใหม่แน่เดี๋ยวมันก็จบคลิปไปเลยนะครับจบเกม Minecraft ไปเลยซีรีส์ Minecraft เย้เจอเรือลำหนึ่งครับ ไอ้เรือลำเดิมที่ว่าเราค้นจาก part ที่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเว้ย แต่ไม่น่าใช่มั้งเพราะมันลอยเรือมันลอยลำอยู่ลำลำเดียวนะครับ เฮ้ยโอเคลำเก่า โอ้ holy shit แต่คราวนี้ลำนี้แหละครับลำใหม่ชัวร์ผมนะครับรับประกันนะครับเอาคอมของเพื่อนผมเป็นประกันเลยก็ได้ นะครับลำนี้แน่นอน เฮ้ยสองลำเว้ย เยี่ยมมีสองลำใหม่ครับถือกำเนิด อยากได้เรือลำใหญ่มากกว่านะตัวเองเฮ้ยกล่องเทาเว้ย แต่บอกไว้เลยนะครับกล่องเอ่อ กล่องธรรมดาเนี่ยมีโอกาสสุ่มได้มากกว่าอีกนะครับส่วนกล่องเทาเนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ผลสายโลเกียนะครับ เทาอีกแล้ว ก็ดีนะก็ดี <laughs> แล้วจะบ่นทำไมเออลืมใช้ฮาคิไปเลย ฮาคิสังเกตโด มาโดนตบฟรีเลยเนี่ย ผมจะเดินทางไปไกลๆนะเพราะว่า part นี้ถ้าทางจะเดินทางอยู่ในทะเลนานนะแล้วมันอาจจะน่าเบื่อนะ ผมก็เลยอาจจะต้องตัดไปในช่วงที่ว่าผมรวบรวมกล่องแล้วก็จะกลับบ้านไปเปิดเลยละกันนะครับพอรู้สึกรู้สึก <laughs> โอ้ยโอ้ยมัวแต่พูดมาก กดผิดจังหวะเลย นะก็ขอตัดไปช่วงที่ว่าผมมีกล่องสะสมไว้เยอะๆก่อนละกันนะครับผมจะค้นหาแถบๆนี้นะเอาให้หมดเลย นะครับโอเค เฮ้ยคุณผู้ชมครับเราเจอหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านผู้ใหญ่ใช้ได้เนี่ย โอ้โหมีที่พักแล้วเว้ย นะครับแต่ว่าเราห่างมาจากบ้านก็พันหกร้อยเมตรนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะนี่เหงื่อตกเลย อืมมีทหารเรือด้วยเว้ย ขอมาแวะพักหน่อยนะฮะ <laughs> เดินทางมานานนานโอ้โหข้างล่างมีเมืองด้วย นี่มันล่อตาล่อใจขั้นเทพโอ้โห ดันเจียนระดับพระการ เดี๋ยวก่อนโอ้โหเงินนี่ก็เยอะเยอะมันล่อใจครับล่อตา <laughs> part นี้คงไม่พ้น dungeon อีกเอ้ย เขากำลังโดนล่า เสียงแหลจึงเดินล่าอยู่นี่แน่ ช่วยแล้วนะครับหนีเข้าบ้านเลย ฮ่า มายืมใช้ห้องหน่อยนะ ไอ้ creeper no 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 you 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 อยู่งั้น you อ้าวตายพอดีเออดีเว้ย เฮ้ย เอาประตูอยู่นี่หายอยู่ ขอโทษนะครับ ขอเออโต๊ะนะครับขอนี่หนังสือนะครับขี้เกียจ craft เองครับ ใช้งบ craft เยอะครับผมโอ้ยขอโทษ ขอโทษครับขอโทษในกล่องเมื่อกี้อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้มาหกกล่องนะ ก็ใช้ได้อยู่ กินก่อน เออแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เอ่อกำลังใช้ฮาคิสังเกตเนี่ยเราจะไม่สามารถกินเนื้อได้นะครับผมก็เกือบตายเลยทีเดียว เดี๋ยวเหมืองค่อยลงก่อนนะครับรู้สึกว่าหมู่บ้านใหญ่ๆนี้มันต้องมีกล่องนะครับตอนนี้หมวกแตกครับโดนตีจนหมวกแตกอะ สงสารนะแล้วก็ปิดให้หน่อย เอ๊ะโอ้โหมรกตสามได้ชั้นหนังสือไม่คุ้ม <laughs> ออกจากบ้านแกนี่แหละ เออ โอ้ยดูดิฮะมันจะมาขวาง เหมือนกับมันรู้นะครับอย่าเอาสมุดฉันไปแล้วก็เอาแล้วก็เอาตัวเข้าบังครับสุดยอด นะครับสุดยอดไปเลยถ้าไปทำกับผู้หญิงเนี่ยจะโคตรเท่ออกหน่อยฮะไม่งั้นตูเชือด เออ นะ อยากถูกฆ่าก็แล้วแต่ นี่กะจะช่วยเต็มที่เนี่ย ไหนว่าเมืองอยู่นี่ ลงเลยลงระวังนะโว้ยตกตายนะครับ ตายนะครับ อย่าลงลาวาด้วยนะอย่าคิดว่าตัวเองมีฮาคิอยู่เอ้ย มีอะไรนะมีสายโลเกียอยู่นะครับผมต้องท่องให้ขึ้นใจ ไม่มีสายโลเกียแล้วไม่มีสายโลเกียแล้ว ลงลาวาไม่ได้แล้ว นะฮะต้องท่องเอาไว้ ว้าว โอ้ย <laughs> ตูเกียรติ มันชื่ออะไรนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยลาวาด้วยอ่ะกูกูยอมก็ได้เอ้ยจะ อืม บังอาจ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับป่าไป บังอาจเหลือเกิน เจ้าบังอาจเกินไปแล้ว ถามว่าอยู่อยู่ไหนอยู่นี่อ้ายไม่ปล่อยให้รอดหรอกไอ้ เฉือนหัวแตก เฮ้ยเกือบตายนะโง่ๆด้วย ไม่เป็นไร เราจะค้นหาทองครับผมกุญแจเหมือนจะเยอะแล้ว ได้มาหกดอก เอ้ยได้มาห้ากล่องนะได้กุญแจมาห้ากล่อง เพราะงั้นกุญแจก็ต้อง เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ได้มาหกกล่องนะแต่ว่าที่บ้านมีอยู่ห้าดอกเพราะงั้นต้องหาทองเพิ่มอีกเอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันโอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมหามานานนะครับสิบสี่ part ที่ตามหามา มันคือที่ spawn ครับ ที่ spawn monster เพราะผมไม่รู้ว่าในกล่องนี้อาจจะมีผลไม้ปีศาจขั้นเทพอยู่ก็เป็นได้ โอ้โหซอมบี้ลูกซอมบี้ขี่ไก่เนี่ยนะมันตีแล้วปะ ไม่ตีเหรอ อะไรเนี่ยอ๋ออ่านม้า เกราะเหล็กม้า เวลาเราจะเลี้ยงม้านะฮะ ไปเก็บซันเนื้อซอมบี้เราให้นาย เชื่อไม่เอาครับ แผ่นผี อ่านท้อง เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย เอ้ยอ๋อที่มันไม่ตีเราเพราะเรามีฮาคิสังเกตอยู่ อุ้ยนี่ไงหมดปุ๊บมันเชือดเลย วาย เฮ้ยนี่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  ก้อนก้อนก้อนบล็อกแปลกประหลาด ก้อนบล็อกสีนะครับ เผื่อว่าเอาไปใช้คราฟอะไรได้เก็บเก็บไปก่อนโอ้ยไอ้ไอ้เดี๋ยว นี่ทิ้งไป โอเคครับยอมขุดยอมเสียเวลานิดหน่อยนะเพื่อขุดมัน โอ้นึกว่ามันจะมีไอ้นั่นซะอีกครับอยู่ที่อยู่ในกล่องเนี่ย แบบนึกว่าอาจจะผลไม้ปีศาจระดับเทพอะไรเงี้ย นะครับที่ไหนได้ครับมีแต่โอ้ มีแต่ของธรรมดานะครับ <gasps> ไว้ ขอบคุณครับ โอ้ผมรักที่เกิดซอมบี้จริงๆ กินหน่อยไหม กินหน่อยก็ได้ อ่ะไม่กินแล้วกินไม่ได้ไม่หิว ยังไม่หิวครับอ่ะ <laughs> ได้แล้ว เฮ้ย ชิบหายลืมพากระเป๋า โอ้อะไรจะซวยอย่างนี้ ทองบักอีก นี่ไง หลายเรื่องเนี่ยเราเนี่ย โอ้ทองเยอะเว้ยแต่ว่า สุดยอดเลย นะครับทองอย่างเยอะ เดี๋ยวค่อยเก็บรวดเดียวนะครับ ทิ้งอะไรดีครับ นี่ก้อนกรวดเก็บไปทำซากอะไร มีข้างบนปะมี ไม่ปล่อยให้เหลือหรอกสักก้อน <laughs> แต่เหลือเศษก้อนหนึ่ง เออช่างมันนะครับแปะ ได้สิ่งที่ต้องการ มาแล้ว ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีท็อตเลย อ๋อมีนี่ว่ะโอ้ ไอ้ไปทำไมควายอย่างนี้ <laughs> ด่าตัวเองแม่งเลย เออ เออตายตาหลับ แค่มีทองเท่านั้น นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการค้นหาเรืออีก ไอ้แต่ว่าค้นหาไม่พอนี่ว่าต้องค้นหาวัวเพื่อฆ่ามันแล้วเอามาทำกระเป๋าอะ ทำกระเป๋าใบใหม่เลยไม่ง้อเป๋าเก่าหรอก ตรงนี้มีปะ มีปะไม่มีเนาะ โอเคเราจะขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปดูส่วนอื่นบ้าง Hello โรสตรอสตรอสจมน้ำ ใช้เอ่อ อะไรนะ อะไรนะวะเดินชมจันทร์ในน้ำไม่ได้ นะครับ อุ้ยอุ้ยเราจะไม่สบตานาย เรารู้นายเป็นใคร เรารู้ว่านายทำอะไรได้ เรารู้นะ เราไม่อยากมีศัตรูเนี่ย โอ้โห เย็ดซอส เย็ดเปียก กี่ตัววันนี้กูเดินเป็นไมเคิลเลยก็ได้ ไม่เงยเยอะนะครับเยอะมาก โอ้โห เอ้ย โอ้ย โอ้ ไม่มีอะไรครับมีแค่ลาวาเท่านั้น ต่อให้มีทองผมก็ไม่ไปตรงนั้นอะเสียวครับเสียวว่าเราไปจ้องตามันแล้วมันเกิดตบเราขึ้นมาตกลาวารู้เรื่อง นะผมจะแค้นมันจำฝังหุ่นเลย นะครับแล้วก็ทำไสยศาสตร์ นะครับแล้วก็ฆ่ามันนะครับ ทำไสยศาสตร์ฆ่ามันแล้วก็เรียกไลยางามิมาเขียนชื่อมันลงไปในเดธโน้ต มันเสียว ว้าย เสียวกว่าคือเจอทองนะครับนี่แหละเสียวเลย อืมอ่ะกี่ก้อนแล้ว ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับคุมแล้วครับ เพชรนี้ไม่ต้องการแล้วครับ ทองนี่แหละต้องการอันดับหนึ่งครับ ไม่เพิ่มอีกนะสี่ก้อน ห้าก้อนครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ <laughs> กลับบ้านนี่ยิ้มแฉ่งตกลาวานี่นะครับดีลิทเกมทิ้งเลย คงไม่ขนาดนั้น นี่ไงด้านล่าง โหน่ากลัวเชียวโอ้โห ดีที่ยังไม่ไหลไปตามน้ำครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยลื่นไหลอยู่แล้ว เฮ้ยผมพูดเล่นผมพูดเล่น เออเตอโอเค โห ตูใช้พังเลย คราวนี้ก็ทำอะไรตูไม่ได้แล้ว เว้นแต่ดอกลาวามันช่วยหรือเปล่า เฮ้ยมันหายแล้ว แน่คิดจะตุยหลังอะดิ นะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเกย์นี่เอง มันชอบดักตุยครับ นะเจือนแม่งทาวายุเอือ โอ้ยบอกกันน้อยครับ น้อยหน่อย เฮ้ยเจอทองแล้ว บอกก็บักอีก สิ่งที่เกลียดสุดในมอดวันพีซนี่ก็คือ บักบ็อกเนี่ยบักบ็อก นะครับ อ่านทำแม่งทำแม่งก็บักบ็อก ว้าวก้อนเพชร ถึงผมจะไม่ค่อยสนใจเพชรนะครับแต่เจอเพชรก็เอาสินะครับเอาเลย เฮ้ทิ้งอะไรไปดี กระดูกแล้วกันนะค่อยหาใหม่ได้ อืมว้าวห้าก้อนเลยเหรอ สุดยอดสุดยอด สุดยอดกว่านี้จะมีอ๋อของเต็มตกใจนึกว่าบั๊กอีกแล้ว แต่มันบั๊กกับอะไรอะบั๊กดินดินก้อนเดียว เออแร่คริสตัล มันคือพลาสติก อ๋อเต็มแล้วไม่ขุดแล้วนะเสียของ เฮ้ยที่ใหม่อีกแล้วเหรอ ว้าว อ๋อที่เก่านี่ว่าแล้วเราขุดขึ้นมาจาก จากที่ดินเนี่ยตอนนี้รู้สึกค่ำแล้ว จั่วจั่วจั่วอ้ว กลับบ้านแล้วเนาะ อืมน่าสนแฮะ ไม่เอาแล้วครับนะครับเรากลัวความมืดนะกลัวความมืด กลับบ้านแล้วเนาะแล้วนี่จะยาวไปถึงไหนเนี่ย ยาวถึงนี่เลย <laughs> ที่เก็บน้ำเนี่ย เนี่ยครับดูว่ามันยาวถึงนี่เลยนะ สุดยอดเองนี้ก็ลงทุนสร้างนะ เอ็น พี ซี เนี่ย เฮ้ย นะผมก็ไปตามหาเรือต่อแล้วกันนะครับเอ๊ะเดี๋ยวฝั่งไหนละ อ๋อฝั่งนี้ครับจำได้ เนี่ยตรงไปเลยจนกว่าจะเจอแม่น้ำ จนกว่าจะได้กล่องด้วยกล่องเยอะๆเลยนะฮะ <laughs> ก่อนเจอกล่องเป้าหมายเราคือข้าววัวนะครับแล้วก็เอาหนังมันไปทำกระเป๋าก่อน แหมชะตาขาดแล้วพวกแก ตาย ตายตายตาย เอ๊ะจะทำพอปะเนี่ย ทิ้งอะไรดีฮะข้าว นี่โอเค เก็บหนังหนังหนัง เนื้อไม่เก็บแล้ว หนังจะค้าพอปะเนี่ยเจ็ด ไม่น่าจะพอหนังน่าใช้ประมาณแปดแปดหรือเก้า โอ้ต้องหาหาต่ออีก แต่ว่าในเมื่อกลุ่มกลุ่มนี้มันมีวัวนะครับก็น่าจะมีอีก คุณผู้ชมครับ คุณคิดไหมครับว่าด้านล่างนี่มันมีอะไร <laughs> อยู่กลางทรายอีกแล้ว เจอดรอปตรงๆงี้ใครไม่ลงก็โง่แล้วเนี่ย รู้เลยสปาวซอมบี้ ตรงนี้แน่ มันต้องนี่เจอแล้ว แต่ อะไรเนี่ยป้ายชื่อ นี่ตู่จะไปตั้งให้ใครเนี่ยตั้งให้หมาดีหรือเปล่า บังเอิญตู่ไม่มีหมา อ่ะขุดอีกมันต้องมีสักสองกล่องเป็นอย่างต่ำ เอ้ยอย่างมาก เพราะไม่เคยเจอสามกล่อง จะเอ๋ โอ้แผ่นผีสองโอ้โหซ้ำกันเลย ทำไมต้องเจอแผ่นซ้ำสองแผ่นด้วยเนี่ย เสียงแมวร้องด้วย จะเอาไปทำแมวอะไรครับ ไปหาวัวอยากเจอวัวมากกว่าตอนนี้ เฮ้ยเราเจอหมาผมเนี่ย เรามีกระดูกอยู่ด้วยครับเราลองเลี้ยงมันดูนะครับเราลองใช้ห้าอันนี้สุ่มดูนะครับถ้าได้นี่ก็ได้เป็นหมาเราเลย นะครับจะ ได้เลยเหรอ โหดจุงเบย แต่วางอ่านได้ปะเนี่ยอ่านทิ้งไปแล้ว <laughs> ใส่อ่านหมาได้ป่ะ หมานี่คงขี่ไม่ได้แน่ ไปเถอะเราเลือดมันเหลือยี่สิบด้วยนะครับ สงสารจุงถ้าแกตายขึ้นมาจะทำไงล่ะเนี่ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆครับเลี้ยงสักสองสามตัวไปเลย มีกระดูกเรือนะครับ แมป แมป อูได้อีกแล้วอะไรจะง่ายได้เช่นนี้ มีเปล่า มาเมื่อกี้เจอเป็นกลุ่มเลย เงียบ เฟลครับไม่อร่อยอะฟุบกากฟุบแน่อร่อยครับผม เนี่ยต้องชิ้นที่สามครับมันถึงจะปลื้ม ปลื้มเรา นี่เราเจอแล้วครับวัว ที่ต้องการ <laughs> ตาย หามาเนิ่นนานที่ไหนได้ใกล้ๆบ้านใกล้ๆหมู่บ้านเก่าครับ โอ้ เดินหานี่โง่เลย เดินหาจนโง่ฮะ สุดยอดไปเลยใช่ป่ะ โอเคฆ่าวัวครับ เอาหนังมันมา เอาเศษเหลือๆด้วยนะครับเราจะเอาไป คราฟกับกระเป๋าใหญ่นะครับที่ว่ามีอยู่ที่บ้านนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมว่าเราพักกันที่นี่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปกลับบ้าน นะครับเพราะว่ารู้สึกอันตรายครับ นี่โต๊ะคราฟอยู่นี่ พักบ้านหลังนี้เลย มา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 โอ้โหอ่อนตรงนี้เนี่ย มาเร็วมาเร็ว นี่แหละอ่าดีมากตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยลูกพ่อแอออยู่ในบ้านนะ โอเคครับ ครับ คราวนี้ก็ไม่กินพื้นที่แล้ว ทิ้งนี่ไปก่อน เปิดกระเป๋าแล้วก็เก็บไปหมด อะไรที่คิดว่าไม่น่าใช้ชัวร์เก็บไปหมด แผ่นด้วยนี่ด้วย ก็ไม่ใช้หมดเลยนี่แหละ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับเฮ้ย หมาจะออกไปทำไมเดี๋ยวตาย โอเคสำหรับ part นี้นะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะไปต่อ part หน้านะครับ